ช่วงนี้นะคะเราจะไปที่ตำบลวัดยมอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งเป็นที่ตั้งของแปลงโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมโครงการสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริพัฒนาพื้นที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรนะคะในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะมีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นด้วยโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่วันนี้นะคะเรามีความคืบหน้าของโครงการมาฝากกันค่ะ
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ นายสุวพันธ์ ตันยุวันธนะ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสภาสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภาก็ได้นำคณะกรรมาธิการวิสามัญลงพื้นที่อีกครั้งนะคะ เพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการค่ะ แล้วก็เป็นประธานในพิธีเปิดงาน เก็บเกี่ยวข้าวในโครงการสืบสานและต่อยอด พระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริ พัฒนาพื้นที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย รูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่โดยมีผู้แทนส่วนราชการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่นะคะ ได้ร่วมกันรายงานผลการดำเนินงาน ซึ่งได้การสนับสนุนด้านการปลูกข้าว การเก็บเกี่ยว การพัฒนาแล้วก็การส่งเสริมเกษตรกรตามระบบเกษตรอัจฉริยะไทยไฮอินเทลเจนต์ฟาร์ม ตลอดจนแนวทางการพัฒนาพื้นที่เกือบ หนึ่งร้อย ไร่ บริเวณโดยรอบพื้นที่ตั้งโฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทยค่ะ
จากนั้นนะคะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาได้ร่วมกิจกรรมปล่อยปลาและกิจกรรมปลูกต้นไม้ประจำจังหวัด ห้า จังหวัดที่เป็นที่ดินพระราชทาน ห้า จังหวัดจำนวน เก้าหมื่น ไร่ประกอบไปด้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน หนึ่งร้อยสาม ไร่รวมถึงจังหวัดฉะเชิงเทราปทุมธานีนครนายกและนครปฐมด้วยค่ะ
และสำหรับโครงการสืบสานและต่อยอดพระราชปณิธานตามแนวพระราชดำริ พัฒนาพื้นที่โฉนดที่ดินฉบับแรกของประเทศไทย รูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เป็นการดำเนินงานโครงการแบบบูรณาการร่วมกันของคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภา ร่วมกับส่วนราชการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริษัทไทยฮาจำกัดมหาชน บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดองค์การบริหารส่วนตำบลวัดยม และก็เกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะคะ เพื่อพัฒนาความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ ตลอดจนการพัฒนาบูรณะฟื้นฟู แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้เป็นสถานที่สำคัญเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ และพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรียนรู้เชิงวิถีเกษตรกรของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อไปด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงแปลงโฉนดที่ดินฉบับแรกของไทยเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะแปลงโฉนดที่ดินฉบับแรกของไทยเป็นพื้นที่พระราชทานที่ดินของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ไว้ในพื้นที่ แปด จังหวัดค่ะสำหรับจังหวัดนครพระนครศรีอยุธยาเป็นแปลงโฉนดที่ดินฉบับแรกของไทยตั้งอยู่ที่ตำบลวัดยมค่ะอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีเนื้อที่ เก้าสิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบเก้า ตารางวา โดยมีเกษตรได้รับพระราชทานที่ดินจำนวน เก้า รายด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดก็ยังคงทำกินอยู่ที่นี่จนถึงปัจจุบันค่ะ ถือว่าเป็นโครงการดีๆ ที่มีการสืบสานกันมาอย่างต่อเนื่อง ให้เกษตรกรเนี่ยได้มีที่ดินอยู่ที่ดินทำกินช่วยเหลือจุนเจือให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ